คุณผู้ชมอยู่กับเราที่นี่ครับ YouTube แม็กซาโก้ Channel สื่อออนไลน์ที่เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวด้านการเกษตร เจาะลึกทุกเทคนิคการดูแลพืชโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของ แม็กซาโก้ ด้วยความถูกต้องแม่นยำและก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เรื่องราวที่เราจะร่วมพูดคุยกันในวันนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของทุเรียนอยู่ครับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนนี่นะครับ ต้องปฏิบัติแล้วก็รับมือกับมัน มันมีภาวะนะครับที่ การฉีดสารแพคโคบิวทาโซนแล้วทำให้ใบหลุด เราจะเอาดอก โดยการที่ไม่ต้องฉีดสารแพคโคบิวทาโซนซ้ำเนี่ยนะฮะ มันสามารถทำได้ยากง่ายแค่ไหน ทางออกดีๆจากพี่แดงรออยู่แล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับต้นน้ำ
ครับพี่ต้องบอกว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนเลยนะพี่
เป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่สุด
โอ้โหที่สุดเลย
เร่งด่วนที่สุดครับ
ครับ
เนื่องจากสภาวะอากาศ
อืม
เกิดการแปรปรวน
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการแปรปรวนเนี่ยทุเรียนก็จะมีการแปรปรวน
อือฮึ
ตามสภาวะอากาศ
อืมอืมอืม
เพราะทุเรียนเนี่ยจะออกดอกหรือไม่ออกดอก
ครับ
ภาวะอากาศเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ครับ
นะครับก็เลยว่าในช่วงระยะนี้เนี่ย
อือฮึ
เราคาดการณ์ว่าวันที่สิบห้าฝนจะหยุดตกสิบห้าตุลานี้
อือฮึ
ฝนจะหยุดแล้วก็ลมหนาวจะค่อยเข้ามา
ครับ
แต่ปรากฏว่า ลมหนาวกำลังสู้กับพายุฝนอยู่
อืม
ก็น่าจะเลื้อยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตุลา
อือฮึ
นะครับเมื่อเลื้อยขนาดนี้แล้วปรากฏว่าจากการสำรวจนะครับ
ครับ
ในเขตภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นระยองจันทร์ตราด
อืม
เราพบว่าเกษตรกรที่ทำสารเนี่ย
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
บล็อกใบไม่อยู่
อืม
เขาเรียกว่าสารหลุด
อือฮึ
พอสารหลุดดอกอาใบก็หลุดมาด้วย
ครับ
ไนโตรเจนกำลังต่อสู้กับคาคาร์บอนคาร์บอน
อือฮึ
ต่อสู้กับคาร์โบไฮเดรต
ครับ
ปรากฏว่าณวันนี้ตัวไนโตรเจนเขาเติมมาตลอด
อืม
จากปริมาณของน้ำฝน
ครับ
พอเติมมาตลอดเนี่ยตัวคาร์โบไฮเดรตหรือตัวคาร์บอนเนี่ย
อือฮึ
อ่าเขาเขาต่อสู้กันแต่ว่าไนโตรเจนมาเยอะกว่า
ครับ
ก็เลยเกิดการบล็อกใบไม่อยู่
อื
แม้กระทั่งคุณจะใช้สารหนึ่งลิตรหรือสองลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร
ม อะฮะ
อ่าปัญหาที่เกษตรกรเผชิญอยู่ในวันนี้
ครับ
ก็คือไม่สามารถบล็อกใบได้อยู่
อ
สำหรับื
ม
กรณีที่ทำสารแต่ธรรมชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับธรรมชาติเขาปล่อยไปตามธรรมชาติ
อะฮะ ครับ อืม
ก็ คิดว่าลมหนาวปีนี้เดือนตุลาน่าจะยาวถึงเดือนพฤศจิกายน
อืม
หลังจากนั้นคอยมาทำนายกันใหม่ว่าจะหนาวต่อ
อือฮึอืม
จะมีฝนไหม ปีนี้ลานิญาเข้ามาถึงเดือนธันวาเลยทีเดียวครับ
ครับ
เดือนธันวาก็จะมีฝนเข้ามาเซลตลอด
อืม
นะครับทีนี้เกษตรกรเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ บล็อกใบไม่อยู่
อืม
เนื่องจากนะครับเนื่องจากเราใช้ใช้ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่มันยังมีตัวไนโตรเจนอยู่นะยังมียังมีอยู่
อา ครับ
หรือคุณจะใช้ศูนย์อะไรก็แล้วแต่คุณจะใช้ปุ๋ยสิบห้า สามตัวเสมอหรือคุณจะใช้สิบเจ็ด สามตัวเสมอ
อือฮึ
ก็แล้วแต่
อืม
ก็ยังมีไนโตรเจนอยู่
อา
พอนี้ ฝนเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงฝนเนี่ย การให้น้ำปกติเนี่ยไนโตรเจนไม่ค่อยมาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นฝนธรรมชาติมาแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเกิดกรณีเกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่า
อือฮึ
เมื่อเกิดการเสียดสีบนอากาศเนี่ยครับ
ครับ
มันมีไนโตรเจนมา
อ๋อ
ครับแล้วก็ ออกซิเจนเนี่ยในอากาศก็เยอะ
อือฮึ
ออกซิเจนไนโตรเจนกลุ่มเหล่านี้นะครับมันทำให้เกิดการแตกใบอ่อน
อ๋อ
ทำให้เกิดการแตกใบอ่อน
เออ
แล้วฝนมาในปริมาณที่แบบไม่ใช่มาแบบธรรมดา
ๆ ครับ
มาในลักษณะที่แบบมาเยอะ
อือฮึ
พอมาเยอะเสร็จก็การแตกใบอ่อนเนี่ย มันก็ เบรกกันไม่อยู่
อา
ชาวบ้านแก้ไขยังไงครับ
ครับ
ชาวบ้านนี่เขาแก้ไขโดยหนึ่ง ส่งใบเลย
อือฮึ
ใช้แมกนีเซียม
อืม
ทำให้ใบแก่เลยครับแมกนีเซียมเดี่ยว
ครับ
ทีนี้แมกนีเซียมเนี่ยมันมีหลายประเภท นะครับทั้งแบบน้ำแบบผง
อืม
บางคนก็ใช้แมกซัลเฟตก็ใช้ได้นะครับ
ครับ
บางคนก็ใช้ศูนย์ ห้า สิบสอง สาม สี่ผสมกับแมกนีเซียม
อือฮึ
ก็พอใช้ได้
ครับ
ทำให้ใบแก่แต่ว่า มันไม่ทันใจ
อืม
ถ้าคุณเท่าแตกใบอ่อนออกมาแล้วจะเป็นหางปลาทูฝักดาบพอมันแตกมันก็ต้องขยับใบก็ต้องคลี่ใช่ไหมครับพอใบคลี่เสร็จปุ๊บ
อะฮะ
ถ้าฉีดสารซ้ำเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน
อ้อ
จึงจะบล็อกใบได้อยู่
ครับ
นะครับ ถ้าใช้แมกนีเซียมบวกศูนย์ ห้า สอง สาม สี่เข้าไปอีก ก็ใช้เวลากว่าจะใช้ใบแก่อีกประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน
โอ
ใบ้ถึงจะแก่และพร้อมที่จะออกดอก
อาๆ
เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่สิบห้าตุลา
ๆ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าคุณฉีด ส่งใบ ก็จะใช้เวลาอีกประมาณสี่สิบห้าวันนับไปอีกก็เดือนพฤศจิกาทั้งเดือนเลย
อะฮะ
ไม่สามารถออกดอกได้ ไปออกดอกเดือนธันวา
อืม อือๆ
นะครับ ธันวาเสร็จเพราะฉะนั้นทุเรียนธรรมชาติน่าจะเข้าสู่ฤดูกาลก็คือเดือน ปลายเมษาถึงต้นพฤษภา
อือฮึ
สำหรับคนที่ทำสารไปแล้วแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับ
ที่บล็อกใบแล้วอยู่
อืม
คุณจะได้ทุเรียนเดือน มีนากับเมษา
อืม อืม
เมษาทั้งเดือนเลย
อือฮึ
อย่าให้เกินวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
คุณยังได้ราคาที่ดีอยู่
อืม
นะครับ ทีนี้มันก็มีเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ทำสารไปแล้ว
อือฮึ
ใบหลุดแต่อยากจะได้ดอก
อา
อ่าให้มันออกเดือนมีนาเมษาได้ไหม
อือฮึ
อยากจะได้ดอกให้ได้ผลผลิตในเดือนมีนาและเมษา
อือฮึ ๆ
อยากได้ดอก ปลายตุลา
ครับ
หรือได้ดอกต้นพฤศจิกา
อืม
ก็โทรมาถาม ทางบริษัท มากมายนะครับว่าทำยังไงมีวิธีการแบบไหนบ้าง
อะฮะๆ ครับ
นะครับแต่ถ้าใช้สารแพคโคไปยี่สิบกว่าวัน
อื
มันจะไปออกดอกประมาณวันที่ยี่สิบ
ม
อ่าพฤศจิกา
ครับ
ถึงยี่สิบห้าพฤศจิกา
อือฮึ
ซึ่งธรรมชาติเขาจะออกดอกต้น ธันวา
อ๋อ ๆ ๆ
พอออกดอกต้นธันวาหรือว่าปลายพฤศจิกา
ครับ
มันจะทันกันเพราะทำสารมันจะช้ากว่าการทำธรรมชาติ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นความสุกแก่อะไรก็ตาม
อืม
เขาจะสุกช้ากว่าธรรมชาติ
อือฮึ
นิดหนึ่ง ถ้าธรรมชาติก็จะสุกไวกว่า
ครับ
นะครับทีนี้ก็ ก็ร้อนตัวกันสิครับคุณต้นน้ำว่า
อืม
ทำยังไงว่าแบบ ถึงจะได้ดอกเดือน ปลายตุลา
อือฮึ
ถึง ไม่เกินกลางพฤศจิกา
ครับ
นะครับมันก็มีวิธีอยู่นะครับแต่วิธีตรงเนี้ย
อืม
ผมจะย้ำคิดย้ำทำทุกครั้ง
อือฮึ
นะครับให้พวกเราจะได้จดจำกันให้ได้
ครับ
นะครับ วิธีมันมีก็คือใช้แม็กบลูของแม็กซาโก
อืม
ในการหยุดใบอ่อน
ครับ
นะครับหยุดได้ดีแค่ไหน ฉีดไปแล้ววันเดียวหยุดครับ
อืม
วันเดียวหยุด หยุดภายในวันเดียว
อะฮะ
แล้ววันตอนเช้ามาเนี่ย ใบของ ใบของทุเรียนจะเกิดการบิดตัว
อืม
งอเข้าหากันคล้ายๆงาช้างหรืออาจจะงอ
อาๆ ๆ ๆ
ไปคนละทิศทาง
ครับ
ก็เป็นไปได้
อา
อันนี้คือแม็กบูทำงานแล้ว
อื
เขาจะไม่แตกใบอ่อนแล้ว
ม ครับ
แม็กบูกับสารแพคโคมีความแตกต่างกัน
อืม
แพคโคเนี่ยหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยกว่าจะสะสมอะไรต่างๆใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน
ครับ
เป็นอย่างน้อยนะครับคุณต้นน้ำในการออกดอก
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นแม็กบู ฉีดวันเดียว บล็อกใบอยู่ได้เลย
อือฮึ
ใบแก่เลยครับใบเล็กๆก็แก่เลย
ครับ อาๆ
นะครับ โดยใช้แม็กบูผสม ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ ของแม็กซาโก
อือฮึ
นะครับ ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ ของแม็กซาโกเนี่ย ถามว่ามีขายไหมในท้องตลาดไม่ได้มีขายนะครับ
อืม
เพราะทะเบียนกำลังขึ้นทะเบียนกันอยู่
อือ ๆ
รอกรมวิชาการมาตรวจสอบให้เรียบร้อย
ครับ
แต่เราจะขายในกลุ่ม ของพวกเราก่อน
อือฮึ
คือเอาไปใช้ในสวนกลุ่มที่มีปัญหาก่อน
ครับ ๆ
ก็ก็จะแบ่งให้พี่ต๋องได้เอาไปใช้เพราะเกษตรกรมีปัญหาจริงๆ
อืม
นะครับเราไม่ได้มีเจตนาที่จะขายของที่ไม่มีเลขทะเบียนของกรมวิชาการ
อือฮึ
เราต้องขายของให้ถูกต้องทุกตัว
ครับ
ที่เม็กซิโกมีนะครับแต่ว่าวันนี้มันเกิดความจำเป็น
อืม อืม
นะครับก็เลยจำเป็นต้องให้เกษตรกรได้ใช้ก่อน เพราะว่าถ้าใช้แล้ว ผลผลิตเราจะเก็บเกี่ยวเดือนมีนากับเดือนเมษาช่วงนี้จะเป็นช่วงราคาที่ดีที่สุด
อื
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ม อืม
นะครับต่อกิโลกรัม
อะฮะ
ปีนี้คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อืม
ต่อกิโลกรัม ถ้าอยู่ในหลังวันที่ยี่สิบห้าเมษายนเป็นต้นไปราคาจะทยอยลงครับคุณต้นน้ำ
ครับ
ปีนี้ราคาไม่ค่อยจะดีนักนะครับราคาแต่ราคาเราไม่รู้เท่าไหร่หรอกแต่คิดว่า
อืม
ผลผลิตทุเรียนน่าจะดกมาก
โอ
เพราะปีนี้ใบแต่ละใบแต่ละสวนเนี่ยดีมาก
้ อือฮึ
นะครับ
ๆ
ใบดก ใบสมบูรณ์ มันต้องติดผลผลิตอย่างมากมาย
อืม
นะครับ จากการคาดการไว้นะครับ
ครับ
แต่สำหรับเดือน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 ที่เป็นเดือน มีนาเมษาผลผลิตจะไม่มาก
ครับ
ไม่มาก พอที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้ แต่ก็ยังไม่พอต่อความต้องการของผู้บริโภค
อืม อือ ๆ ๆ
ให้ท่านใช้นะครับ
ครับ
แม็กบู
อือฮึ
บวกแม็กวันแม็กบูอัตราใช้คือ
อือฮึ
ใช้ครึ่งลิตรไปเลย
ครึ่งลิตร
ครึ่งลิตรเลยครับ
ห้าร้อย ซีซี
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อือฮึ
เพราะมันเกิดปัจจัยผันแปรสูง
ครับ
แม็กวันให้ใช้อัตราที่สองร้อยซีซีเลยครับ
อือฮึ
หนึ่งร้อยห้าสิบไม่เกินสองร้อยซีซี
อืม
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
แล้วศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่
อือฮึ
ปกติผมแนะนำให้ใช้ที่สามขีด
ครับ
ใช้ครึ่งกิโลเลยครับ
อือฮึ
ครึ่งกิโลหรือว่าห้าขีดต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
นะครับ แซดไนน์ มีความจำเป็นเพราะสภาวะผลมันตก
อืม ครับ
นะครับต้องใช้ถึงถ้าเป็นปกติเราใช้ยี่สิบ สามสิบใช้ไม่เกินห้าสิบซีซี
อือฮึ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
เพราะมันมีความแปรปรวนขนาดนั้น
อือฮึๆ
นะครับต้องใช้อัตราที่ใช้ก็ถือว่าเป็นโอเวอร์โดสไป
ครับ
ใช้มากกว่าปกติ
อือๆ
นิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ใช้แม็กบูสองลิตร
อือฮึ
นะครับสองลิตรก็ได้ครับก็ยังพอใช้ได้
ครับ
แล้วก็ใช้แม็กวันหนึ่งลิตรเลยครับ
อือฮึ
ต่อน้ำพันลิตร
ครับ
ปุ๋ยเนี่ยครับใช้ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่อย่างน้อยมีสองกิโล
อืม
ถึงสามกิโลก็ได้
อือฮึ ๆ
ไม่ทำให้ใบพืชเสียหาย
ครับ
นะครับอันนี้คือ ฉีดไปปั๊บตอนเช้ามางอบล็อกไนโตรเจนอยู่
อือฮึ
แต่คำว่าแม็กบู ที่จะบล็อกไนโตรเจนอยู่เขาบล็อกได้แค่สิบวัน
อ
สิบวันเขาจะสลายตัวเพราะฉะนั้นวันที่เจ็ดที่แปดคุณต้องฉีดซ้ำนะครับ
ืม อา อืม
อย่างน้อยเนี่ยผมดูแล้ว สองถึงสาม ครั้ง ถึงจะเป็นดอกในช่วงปลายตุลา
อือฮึ
ถึง ต้นพฤศจิกา
ครับ
ทุเรียนของคุณจะออกดอก
อืม
เพราะเกิดการสะสมตัวศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่คือตัว ให้เกิดการย่อยสลายและเป็นคาร์โบไฮเดรต
อือฮึ
โดยไม่มีตัวไนโตรเจน
ครับ
นะครับส่วน ตัวแม็กบูจะประกอบไปด้วยธาตุอาหารต่างๆที่สามารถเบรกใบได้ทันใจ
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์แบบ ใบทุเรียนที่ท่านฉีดแม็กบูไปจะไม่หลุดนะครับ
อืม
ใบแค่งอไม่เหมือนเมพิคอตนะครับ
ครับ
เมพิคอตฉีดไปเนี่ยจะทำให้ใบหลุดได้
อืม
พอใบหลุดปุ๊บเนี่ย คือคือใบมันจะไปแตะๆเนี่ยมันหลุดออกเลยนะ
อือฮึ
ใช้เมพิคอต แล้วมันก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาอีก
อืม
ปัญหาไม่จบ
ครับ
นะครับแต่จะใช้แม็กบู จบ
อืม
นะครับ มันสามารถพิสูจน์ได้ภายในหนึ่งวัน
อื
นะครับใบทุเรียนของท่านที่กางออกมาแล้วจะเขียวและแก่เลย
ม อืม
ส่วนใบเพสลาด ก็จะเป็นใบเขียวเข้มเหมือนใบเรือนใน
อือฮึ
นะครับก็จะปรับสภาพต้นเขียวทั้งสวน
ครับ
เขียวใบดำใบหนา
อืม
ทั้งสวน แล้วก็ใบจะมีอายุยืนยาวนะครับจนถึงท่านเก็บเกี่ยวจนกระทั่งท่านแต่งกิ่งแล้ว
อือฮึ
ใบเหล่านี้ยังอยู่
อ๋อ
ไม่มีหลุดนะครับจะไม่มีหลุดยังอยู่ครับยังอยู่ครบเพราะฉะนั้นทุเรียนของท่านจะค่อนข้างปลอดภัย
อือ ๆ ๆ ๆ ครับ
แต่ตัวที่สำคัญคือตัวแม็กวัน
อือฮึ
อย่าให้เกินสองร้อยซีซี
อือฮึ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
หรือว่าหนึ่งลิตรต่อน้ำพันลิตรนั่นเอง
อืม
คุณอย่าใส่เกินนะครับเพราะแม็กวันเป็นยาที่ ค่อนข้างที่จะ ใช้นิดเดียว
อือฮึ
แล้วก็เป็นยาร้อน
ครับ
นะครับใช้แค่สองร้อยซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตรก็พออันนี้คืออัตราเต็มที่แล้ว
อือฮึ
ใช้สามร้อยมันก็จะทำให้ใบมันบืน
ครับ
นะครับใช้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบก็พอ
อือ ๆ ๆ
นะครับส่วน การตกค้างนะครับการตกค้างในต้นทุเรียน เขาตกค้างได้แค่สิบวันนะครับตัวแม็กบู
อือฮึ
ซึ่งแพ็คโคเนี่ยตกค้าง ห้าถึงหก เดือน
โอ
นะครับถึงเป็นปีก็มีถ้าใช้ในการที่หนักๆเพราะต้นทุเรียนท่านจะค่อนข้างโทรม
้ อาๆ ๆ อืม
ท่านใช้แม็กบูทดแทนไปเลย
อืม
ท่านใช้ทำสารมาแล้วบล็อกไปอยู่แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้แม็กบู ในขณะที่ไม่ต้องใช้สารแพคโคเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าแม็กบูราคาค่อนข้างสูงกว่าสารแพคโค
อือฮึ
มันจะทำให้เปลืองท่านฉีดแพคโคครั้งใดที่ เอาใบไม่อยู่นะครับใบหลุดเมื่อไหร่ให้ใช้แม็กบูเข้ามาแทนที่เลย
อืม อ้อ
นะครับฉีดกันสักสามครั้งซึ่งถามว่าแพงไหมมันก็ไม่ได้แพง
ครับ
อย่างที่เราคิดนะครับขวดหนึ่งมันก็ไม่ไม่กี่ร้อยบาท
อะฮะ ครับ
นะครับแต่ว่าทุเรียนของท่านมันเข้าเป็นจุดไฮไลท์
อืม
เป็นจุดเฝ้ามองเป็นจุดเฝ้าระวัง
อือฮึ
นะครับยังไงก็ต้องใช้ตัวแม็กบู
ครับ
นะครับแล้วใช้เป็นกับสูตรอื่นได้ไหมผมไม่แนะนำ
อืม
สูตรที่ลงตัวที่สุดคือแม็กบูคู่แม็กวัน
ครับ
คู่กับศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่
อืม
แล้วบวกด้วย แซด ไนน์ ของเม็กซิโกซึ่งจะทำให้เกิดการออสโมซิสเข้าไปไวมาก
อือฮึ
แล้วช่วงนี้ฝนตกนะครับ ช่วงที่ฝนตกเนี่ย ฉีดแม็กบูไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้ผลถ้าเราบวกกับ แซด ไนน์
อืม
มันจะนำพาสารต่างๆเข้าสู่ต้นทุเรียน
ครับ
แต่ถ้าใช้จับใบเป็นยา stick เนอร์ธรรมดาเขาจะจับที่ใบที่เหลือก็ให้สารต่างๆทำงานของเขาเองซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทางนะครับ
อือ ๆ ๆ อ๋อ
เข้าไปสู่ต้นเนี่ยอย่างน้อยมี สี่ถึงห้า ชั่วโมง
อ้อ
แต่ถ้าเป็นแม็กบูภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเขาเข้าไปทำงานเลย
อืม
ถ้าฝนตกมาได้ผลครับหลังจากท่านใช้แม็กบูไปเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
อือฮึ
ร่วมกับ แซด ไนน์ เนี่ย
อืม
นะครับใช้บวกกันให้หมดเลยนะครับแม็กบูแม็กวัน แซด ไนน์ ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่
ครับ
เพราะศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ผมไปเปิดตำรับตำราดูผมนึกว่ามีสามอะตอม
อือฮึ
วันนี้มีถึงสี่อะตอม
ว้าว
อะตอม K นะครับในการออกดอกเพราะในการชักนำของการออกดอกเนี่ยถ้ามีศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่เนี่ยจะทำให้เกิดการเกิดดอกได้ดีมากและดกมากครับคุณต้นน้ำ
อือฮึ
ดกทั้งต้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
หลังวันที่ยี่สิบสามตุลาจำไว้นะครับ
อืม
อากาศไม่เย็นแล้วครับแต่จะหนาวเลยครับคุณต้นน้ำ
อือฮึ
อากาศจะหนาวนะครับหลังวันที่ยี่สิบสามตุลา
อือฮึ
เย็นและหนาว
อืม
พืชก็ปรับตัวไม่ทันอีก
อือฮึ ๆ
ทุเรียนที่กำลังจะออกดอกก็จะเกิดการเบลอเกิดการงง
อืม
นะครับมันก็จะ relation กระบวนการ relation จะมาช่วงนี้
อือฮึ ๆ
เพราะฉะนั้นแม็กวันเนี่ยมันจะตัดกระบวนการ relation ทุเรียนของท่านจะออกดอกได้เร็วกว่าปกติ
อืม
นะครับก็ให้ใช้สูตรนี้เลย
ครับ
นะครับเป็นการแก้ไขโดยด่วนนะครับท่านสามารถพิสูจน์ได้ภายในวันเดียวหลังจากฉีดไปแล้วนะครับ
อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นมโนศาสตร์นะครับมันเป็นอ่ามันเป็นวิทยาศาสตร์
อะฮะ เป็นวิทยาศาสตร์
เป็นวิทยาศาสตร์ที่ท่านสามารถทำแล้วเห็นผลได้ได้ทันทีทันใด
อือฮึ
ทุเรียนของท่านก็จะออกดอกภายในเดือนตุลาปลายเดือน
อือฮึ อือฮึ
หรือต้นเดือนพฤศจิกา
ครับ
ท่านต้องทำใบของท่านให้แก่ตันอ้วนแน่นใบกระดก
อือฮึ
มีเส้นกลางที่ชัดเจนใบมีคลื่น
อือฮึ
รากดำ
อืม
นะครับทุเรียนท่านจะออกดอก
อือฮึ
เดินดูรากให้ดีดูใบให้ดีใบชันกระดกเมื่อไหร่พร้อมที่จะออกดอก
อ
นะครับใบืที่มันอยู่เรือนนอกเลยมันชันกระดกอะไรพร้อมออกดอกทันทีนะครับขอเพิ่มเติมนะครับ
ม อะฮะๆ ครับ
สำหรับคนที่ทำสารและหลุดใช้อันนี้
อืม
แต่คนที่ยังไม่ทำสารแล้วจะใช้สูตรแบ็กบูเลยยังไม่แนะนำแนะนำเพราะว่ายังไม่เกิดการปฏิบัติจริงแต่ว่าคนที่ทำสารแล้วเกิดการปฏิบัติจริง
อืม อ๋อ ครับ
ออกดอกกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อือฮึ
อย่างของสวนของพี่อ๋องที่อยู่จังหวัดตราด
ครับ
ก็ออกดอกมาจนเต็มต้นแล้วครับ
อือฮึๆ
อันนี้คือผ่าฝนออกมาเลย
อืม
นะครับก็ให้ให้สำหรับคนที่ทำสารแล้วใบหลุด
อา
สารหลุด
อะฮะ
ให้ใช้สูตรนี้
ครับ
แก้ไขก่อน
อือฮึ
นะครับก่อนที่จะสายเกินแก้
อืม
นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่เกษตรกรทุกท่านนะครับไปพิสูจน์กันดูครับว่าสิ่งที่เราพูดจริงหรือไม่จริงจริงเท็จแค่ไหน
ครับ อืม
นะครับเราเอาความเป็นศักดิ์ศรีของแม็กซาโก้มาแลกกับความเป็นจริง
อือฮึ
ให้พี่น้องเกษตรกร
ครับ
ได้ทดสอบทดลองกัน
อือฮึ นี่แหละครับสาระสำคัญที่เราได้ร่วมพูดคุยกันในวันนี้ไม่อยากให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนพลาดกันในกรณีนะฮะที่ทำสารแพคโคลบิโซนแล้วทำให้ใบหลุดนะเราจะเอาดอกโดยที่ไม่ทำสารซ้ำเอาเทคนิคนะฮะอย่างที่ได้ร่วมพูดคุยในครั้งนี้นะฮะไปปรับไปใช้กันต้องบอกว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่พี่แดงแนะนำและก็การันตีด้วยขอบคุณข้อมูลดีๆสำหรับครั้งนี้ด้วยครับพี่แดง
ครับขอบคุณมากครับ
ครับยังไงก็ฝากติดตามนะฮะเรื่องราวที่น่าสนใจด้านการเกษตรจากพวกเราได้เป็นประจำครับที่ YouTube แม็กซาโก้ Channel เข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกครั้งนะครับเพื่อที่จะได้อัปเดตข้อมูลใหม่ๆได้ก่อนใครนั่นเอง สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพวกเรายังไงก็สอบถามเจ้าหน้าที่เราได้โดยตรงที่ศูนย์วิชาการแม็กซาโก้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 เจ็ด สาม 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 ครับ